มามาค่ะพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ อืม ใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มื้อนี้สมพามากินเมี่ยงกุ้งค่ะพี่น้อง เมี่ยงกุ้งค่ะ แล้วกุ้งลวกค่ะพี่น้อง กุ้งสมลวกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีวุ้นเส้นค่ะพี่น้อง ใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะ อันผักก็มีสะระแหน่ค่ะพี่น้อง สะระแหน่จนเหี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็มีผักชีค่ะ มีต้นหอมน้อยนึง แล้วก็ผักกาดแก้วค่ะพี่น้อง เอามาห่อเนาะค่ะ น้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มแบบใส่ถั่วตัดนะคะ นี่ค่ะน้ำจิ้ม มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆนำกัน ฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศค่ะพี่น้อง อืม ชิม อืม ออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ นี่ สมเฮ็ดเอาเองค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มก็ได้ มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆนำกัน มาจ้ามา กินโลดเนาะค่ะ ห่อๆเลยค่ะ กุ้ง ใส่เข้าไปผักค่ะ อันนี้สมเอามาตกแต่งซื่อค่ะพี่น้อง พริก ใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นสมลวกแล้ว สมก็เอาอันน้ำมันใส่ค่ะพี่น้อง น้ำมันพืชนะคะ บ่ให้มันติดกันเนาะค่ะ โอ้ คำตาสวดเลยค่ะพี่น้อง ใส่น้ำจิ้มเข้าไปค่ะ อืม มามาค่ะพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ อืม อืม หอมสะระแหน่ค่ะพี่น้อง แซ่บ น้ำจิ้มนี่สมเฮ็ดเผ็ดแหน่จักหน่อยค่ะ พริกนี่สมเอามาตกแต่งซื่อค่ะพี่น้อง พริกหวานว่าซั่น มันสิหวานบ่ เดี๋ยวสิเอาไปกินคลิปหน้าเนาะค่ะ พริกหวาน พริกหวาน ห่อผักแนวนี้ส้มกินบ่ถนัดปานใดค่ะพี่น้อง ไคแหน่แต่ม้วนๆเข้าปากโลดค่ะ ผักใส่กุ้งใส่ค่ะ กุ้งตัวบ่ใหญ่ปานใดค่ะพี่น้องนี่ มาเด้อค่ะเด้อมาแซ่บๆนำกัน ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ส้มให้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์เพื่อ เป็นกำลังใจให้ส้มเฮ็ดคลิปต่อๆไปนี้เด้อค่ะ อืมคำใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง อืม ผักกาดแก้วค่ะมันเป็นกรอบๆ ค่ะ ใส่น้ำจิ้มเข้าไปเลย นะคะพี่น้อง อ้าปากทาเลยค่ะเดี๋ยวส้มห่อให้ อืม สะระแหน่ค่ะพี่น้อง ราดไปเลยค่ะน้ำจิ้ม อืม อืม ต้นหอมค่ะ ผักกาดแก้วค่ะ เอาห่อแนวนี้ค่ะ น้ำจิ้มน้ำน้ำจิ้มค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มมันแซ่บคัก สมบ่ได้เฮ็ดน้ำจิ้มให้เบิ่งค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยหลาย เมนูเด็ดๆอีกแล้วค่ะพี่น้อง ส้มอยากคัก นี่ค่ะ จิ้มใส่ไปเลย ค่ะคำใหญ่เลยค่ะ อืม อืม สดเอาเลยค่ะพี่น้องยังสะใจ นี่ค่ะ ผักอย่างอื่นยังเอาใส่ที่หลังเนาะค่ะ ใหญ่โพด อืม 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 สะระแหน่ค่ะ สมเห็นน้ำจิ้มมันเผ็ดค่ะค่ะพี่น้อง แต่แซ่บค่ะ ออก เปรี้ยวๆหวานๆค่ะพี่น้อง อืม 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 ผักชีค่ะ อืม ขอโทษขออภัยค่ะ เส้นกระโดด อืมเริ่มเผ็ดแล้วค่ะพี่น้อง มาค่ะมาแซ่บๆนำกัน อืมสิเบิดแล้วค่ะพี่น้อง มดนี่ก็อยากนำล่ะค่ะ มดดังดีคักค่ะมันสิได้กินน้ำตาลนี่ล่ะค่ะมันก็ขึ้นมาค่ะพี่น้อง อืมแดดคักค่ะมื้อนี้ แดดสุดยอดเลยค่ะ อืมแซ่บคักค่ะพี่น้อง ทรงคือสิบ่อิ่มนี่ล่ะค่ะ สะระแหน่ค่ะ สะระแหน่บ่ค่อยงามปานใดค่ะพี่น้อง สะระแหน่บ้านๆ ห่อเลยค่ะ ผักชีนี่ค่ะเพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ ต้นหอมค่ะ อืม อืม สะระแหน่ต้นค่ะ อืม เผ็ดนะคะพี่น้อง เผ็ดเด้อค่ะแซ่บ เผ็ดพอประมาณค่ะแต่ว่ากินหลายๆแล้วมันก็เผ็ดหลายขึ้นเลยค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ อืม แซ่บคักค่ะพี่น้อง ผักกระเบิดกุ้งกระเบิดเหลือแต่น้ำจิ้มมานี่ค่ะ อืมแซ่บคัก เด็ดค่ะเมนูนี้ อืม ไปละค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมเนาะค่ะรับชมจนจบคลิปสมกับขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะส้มซ่าพาเซ่บลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ